ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ สวัสดี FC ทุกท่านของบ่าวเอกบ้านนา Channel เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้นุชดาวก็มีความรู้สึกดีใจหลายที่ได้มาออกช่องบ่าวเอกบ้านนา Channel พี่น้อง ก็วันนี้ที่นุชดาวมาทำคลิปในช่องบ่าวเอกบ้านนา Channel นะคะ เนื่องจากว่าบ่าวเอกเนี่ยไม่มีเวลาในการทำคลิปเนาะ แล้วก็ดาวเองก็อยากจะออกมานั่งพูดในช่องบ่าวเอกบ้านนา Channel ด้วยนะคะ เนื่องจากว่ามีคนถามเกี่ยวกับนุชดาวกับบ่าวเอกมาก็ค่อนข้างเยอะมากๆเลยทีเดียวนะคะ นุชดาวก็เลยตัดสินใจที่จะมาทำคลิปนี้ แล้วก็เอาลงช่องบ่าวเอกบ้านนา Channel เนาะ เนื่องจากว่าบ่าวเอกก็ให้สิทธิ์นุชดาวนะคะ ได้มาพูดแล้วก็เอาคลิปมาลงเนาะ ก็ถือว่านุชดาวก็จะนั่งพูดแล้วก็นั่งเคลียร์ประเด็นต่างๆนะคะ ให้ FC ได้ฟังกันเนาะ ยังไงก็นุชดาวถือโอกาสได้ออกช่องบ่าวเอกแล้วก็เลยถือว่าพูดไปเลยละกัน เพราะเนื่องจากว่ามี FC หลายๆท่านนะคะ บอกว่าอยากฟังทางช่องบ่าวเอกบ้าง ว่าจะเป็นยังไง คืออยากให้บ่าวเอกมานั่งพูด แต่ว่าบ่าวเอกไม่มีเวลานะท่านผู้ชมนะ นุชดาวก็เลยถือโอกาสนะคะ ขออนุญาต FC ทุกท่านนะคะ มานั่งคุยถึงประเด็นของบ่าวเอกกับสาวนุชดาวนะทุกคนเนาะ นุชดาวต้องบอกก่อนนะคะว่านุชดาวกับเอกเนี่ยไม่ได้ทะเลาะกันนะคะ แล้วก็ไม่ได้โกรธกัน วันที่เอกออกไปนะคะ ย้ายไปออกจากนุชดาวเนี่ย เราก็ออกไปกันด้วยดี แล้วก็กอดกันด้วยดี ขอให้เอกสู้ๆในสิ่งที่เอกทำในหน้าที่การงานที่เอกเลือกเนาะ นุชดาวก็ยังมีความรักและก็ความหวังดีกับเอกเสมอมานะคะ แต่นุชดาวก็ไม่อยากจะไปโกหกคนดูเนาะ คือถ้าจะบอกว่าทำไมไม่เห็นนุชดาวหยอกเอกเหมือนแต่ก่อน หอมแก้มเหมือนแต่ก่อน แบบหยอกล้อกันเหมือนแต่ก่อน ทำไมหรือ คือนุชดาวคิดว่าเรื่องครอบครัวมันเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟทุกคน มันเป็นเรื่องที่แบบว่าอธิบายยาก คนนอกก็ฟังแล้วก็น่าจะแบบไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่นะคะ แต่นุชดาวรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ คือเราโกหกคนดูไม่ได้ทุกคน ทั้งแววตา ท่าทาง ทุกสิ่งทุกอย่างคือมันไม่เหมือนเดิมเนาะ นุชดาวเนี่ยไม่อยากบอกว่าใครผิดหรือว่าใครถูกนะคะ แต่มันเป็นเรื่องที่มันสะสมเล็กๆน้อยๆที่ผ่านมาในชีวิตคู่ของเรานะคะ ไม่ได้แปลว่าวันนี้นุชดาวเริ่มมีผู้ติดตาม 50,000 ซับแล้วเปลี่ยนไป ไม่ใช่นะทุกคน นุชดาวกับเอกเนี่ยมีปัญหากันมาตั้งแต่ปีใหม่แล้วนะคะ ปีใหม่คือเราก็แบบหนึ่ง คือนุชดาวเองก็แบบไม่ให้เอกนอนด้วยนะคะ แบบไม่อยากยุ่งเกี่ยวกันอะไรเงี้ย แต่เอกเขาก็เข้าใจ เอกเขาก็เป็นสุภาพบุรุษมากพอ เขาไม่เคยล่วงเกินนุชดาวอะไรเลยนะคะ ทีนี้นุชดาวขอพูดรายละเอียดแบบคร่าวๆแล้วกัน ไม่ได้พูดแบบละเอียดลงมากนักเนาะ ให้ FC บ่าวเอกได้ดูกัน เพราะว่า FC บ่าวเอกก็อาจจะคิดว่านุชดาวเนี่ยเป็นคนเปลี่ยนไปหรือเปล่า นอกใจบ่าวเอกหรือเปล่าอะไรยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาพูดให้ฟังกันนะคะ คือ นุชดาวเนี่ย คุยมาแล้วในช่องนุชดาวว่านุชดาวกับเอกเนี่ยมีปัญหากันเนื่องจากว่าเอกเนี่ยไม่ได้ทำงานเป็นกิจลักษณะเนาะ คือแรกๆเนี่ยนุชดาวก็รู้สึกว่าก็โอเคอยู่เราก็รับได้อยู่อะไรเงี้ยพอเราเริ่มสะสมเข้ามากๆเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยแล้วเราก็รู้สึกว่าเรารับไม่ได้อะไรเงี้ยซึ่งเอกเขาก็ดีในแบบของเขาทุกคนทั้งที่คนผิดก็คือนุชดาวเพราะนุชดาวบอกเขาเองว่าเธอเดี๋ยวฉันอาจจะพาเธอกลับลาวนะแต่พอถึงวันเวลาจริงๆนุชดาวก็ไม่ได้พาเขากลับทุกคนมันก็กลายเป็นว่าเหมือนนุชดาวเนี่ยโกหกเอกเอกเขาก็รู้สึกแบบรู้สึกเสียใจที่แบบว่าทำไมนุชดาวรับปากว่าจะพากลับลาวแล้วแต่ทำไมนุชดาวไม่พากลับสักทีนึงอะไรเงี้ยเขาก็เลยเกิดความแบบว่าโอเคถ้าอยู่ได้ก็อยู่ไปด้วยกันนี่แหละแต่อาจจะไม่ได้ทำงานเป็นกิจลักษณะนะอีกอย่างไม่ใช่ว่าเอกเขาไม่อยากทำด้วยทุกคนเอกเขาแบบไม่มีบัตรด้วยช่วงนึงเพราะพาสปอร์ตเขาขาดทุกคนแต่ตอนนี้เอกเขาก็ทำเอกสารแล้วทีนี้บวกกับแบบว่าหนึ่งเราไม่มีคนรู้จักด้วยเราย้ายที่ใหม่เนาะเราจะทำอะไรมันก็ยุ่งยากไปหมดเลยเอกเขาก็เลยอาจจะไม่ได้ทำงานเป็นกิจลักษณะแต่เราด้วยความแบบทำงานเยอะด้วยไงเราก็รู้สึกแบบ เฮ้ยเธอทำไมไม่ทำแบบนี้เฮ้ยเธอทำไมมันไม่ทำแบบนั้นมันกลายเป็นว่าเราทะเลาะกันกับเรื่องที่มันเป็นแบบสิ่งเล็กๆน้อยๆที่มันสะสมนุชดาวคิดว่าการที่ผัวเมียนะคะจะไม่เข้าใจกันส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะปัญหาที่มันสะสมมานานนะคะ มันสะสมมาจนรู้สึกแบบว่า เฮ้ยรู้สึกแบบว่า เราจะเดินทางกันต่อในสภาพที่แบบว่าเป็นสามีภรรยากันหรือว่าเราจะเดินต่อในสถานะแบบเป็นเพื่อนที่ดีเป็นเพื่อนร่วมงานหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แต่นุชดาวกับเอกเนี่ย ยังแบบไม่ได้เลิกกันเป็นกิจลักษณะนะทุกคน แต่ว่าการกระทำกิริยาบถของนุชดาวกับเอกเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นเพื่อนกันน่ะมันไม่ได้เหมือนสามีภรรยากันแล้วนะคะแต่เราก็ยังแบบรักษาสถานะคือยังเป็นคนที่ปรึกษากันได้ยังมีความเป็นห่วงเป็นใยกันในฐานะที่เป็นเพื่อนร่วมงานหรือว่าคนดูแลกันมาหลายปีเนาะ คือนุชดาวก็ได้คุยเรื่องนี้กับเอกนะทุกคนถามว่าเอกเขาเสียใจไหมเขาก็เสียใจอยู่แล้ว แต่มันก็เป็นเรื่องที่แบบ เราก็ไม่อยากโกหกคนดูเนาะหลายๆคนก็คิดว่านุชดาวเปลี่ยนไปเพราะนุชดาวมีผู้ติดตามเยอะขึ้น นุชดาวบอกเลยนะคะว่าผู้หญิงทุกคนนะคะ เวลาที่มันสะสมอะไรมากๆอะค่ะจิตใจมันเริ่มจะไม่เหมือนเดิม ในวันที่เรายังรู้สึกว่าเรารับได้แสดงวันนั้นเราก็ยังแบบรักเขาอยู่อะแต่วันนี้ที่เรารู้สึกว่ามันเป็นปัญหาอาจจะเป็นเพราะนุชดาวเองก็ทำงานเยอะด้วยเหนื่อยด้วยมันก็เลยยิ่งทำให้รู้สึกแบบทำไมฉันเหนื่อยเหลือเกินฉันไม่อยากเหนื่อยคนเดียวแล้วถ้าฉันมีผัวแล้วฉันเหนื่อยขนาดนี้ฉันไม่มีก็ได้มั้งอะไรเงี้ยมันก็เกิดการทะเลาะในใจของตัวเองนะคะทุกคน ซึ่ง รายละเอียดลึกๆอ่ะทุกคนนุชดาวบอกเลยนะคะว่า มันเป็นปัญหาที่มันสะสมมันเป็นปัญหาที่เล็กๆน้อยๆมันไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยเพราะว่าเอกอ่ะเขาเป็นคนดีมากทุกคนหนึ่งไม่นอกใจไม่เจ้าชู้ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่เคยใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายเป็นคุณสมบัติที่ ผู้หญิงหลายๆคนก็ต้องการเอกมากๆเลยนะคะแต่นุชดาวเป็นคนที่ ทำงานเยอะนะคะ เป็นคนที่แบบอยากได้อยากมีก็คือแบบอยากให้ชีวิตมันดีกว่านี้อะอะไรอย่างเงี้ย แต่เอกเขาจะเป็นคนที่เดินสายกลางคือ ไม่ได้มีความแบบกระตือรือร้น ไม่ได้มีความแบบอยากได้อยากมีก็ใช้ชีวิตทุกวันนี้ให้เรามีความสุขก็พออะไรเงี้ย ซึ่งนุชดาวคิดว่าความคิดของนุชดาวกับเอกอะมันไม่มีใครผิดใครถูกทุกคน แต่ว่าแค่คนสองคนที่มาอยู่ร่วมกัน แต่เรามีความคิดเป็นคนละแบบอะค่ะ มันทำให้เรารู้สึกว่าเราเดินต่อกันไม่ได้อะไรเงี้ย แต่นุชดาวบอกเลยนะคะว่านุชดาวก็ยังเป็นคนที่เป็นห่วงเอก แล้วก็ยังมีความห่วงใยรักกันเหมือนเดิม ไม่ได้มีต่างแค่ว่าการกระทำกิริยาบถของเราอาจจะไม่ได้เหมือนสามีภรรยากันแล้วอะไรเงี้ย แต่ก็อยากจะบอกเอกนะว่า นุชดาว รักเอกเหมือนเดิม มีความห่วงใยเหมือนเดิม เอกยังเป็นผู้ชายที่ดีที่สุดในชีวิตนุชดาวในตอนนี้นะคะ แต่วันข้างหน้าเราไม่รู้นะว่าอนาคตจะเป็นยังไงเนาะ แต่ทุกวันนี้เอกเป็นคนที่ ดีที่สุดเลยในชีวิตนุชดาวตั้งแต่รู้จักผู้ชายมานะคะ คือ เอาจริงนะทุกคน นุชดาวก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งเนาะที่เวลามีสามีแล้วก็อยากจะมีความสบายขึ้นมานิดนึง อยากจะให้เขาเป็นคู่คิดคู่อะไรของเราเนี้ย เอกอะเขาก็เป็นคู่คิดของน้องนุชดาวนะ แต่เขาแค่เป็นคู่คิดที่แบบสไตล์แบบว่า จะยอมนุชดาวซะส่วนใหญ่ จะแบบจะฟังนุชดาวซะส่วนใหญ่ เขาจะไม่ค่อยแบบมีความคิดที่แบบว่าอาจจะเป็นของตัวเอง แต่เขาอาจจะมีนั่นแหละ แต่พอเขาคิดมามันอาจจะไม่ตรงใจเรา พอไม่ตรงใจเราปุ๊บเอกเขาก็เลิกที่จะไม่คิด แต่นุชดาวจะเป็นคนที่แบบว่ามันจะถูกจะผิดก็คิดช่วยกันไว้ก่อนก็ดีอะไรอย่างเงี้ย มันเลยทำให้รู้สึกแบบทะเลาะกันทุกครั้ง แล้วเอกจะเป็นคนที่เวลาที่นุชดาวพูดอะไรไปใช่ไหมคะสมมตินุชดาวบอกว่าเฮ้ยแบบนี้แบบนี้ไหม เอกก็จะบอกเฮ้ยเธอแบบนี้มันไม่ได้หรอกนู่นนี่นั่น คือก็เปรียบเสมือนแบบเอกเป็นน้ำนุชเป็นไฟอะไรอย่างเงี้ย แต่นุชดาวบอกเลยว่าเอกเป็นผู้ชายที่ดีมากๆเลยนะคะ ขอแจ้ง FC นะตรงนี้นะทุกคนนะ เอกเป็นผู้ชายที่ ดีมากๆเลย นุชดาวเชื่อว่าถ้าใครได้เอกไปเป็นสามีนะ คุณก็โชคดีเหมือนกัน เพราะว่าเอกเขาก็ได้บทเรียนจากชีวิตคู่ตรงนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เอกเนี่ยหลังจากที่นุชดาวบอกเขาว่านุชดาวไม่เหมือนเดิมนะคะ เขาก็พยายามที่จะปรับปรุงตัวเองนะคะ เปลี่ยนแปลงตัวเองทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะให้นุชดาวเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร เหมือนเราก็ลองกลับมาปรับความเข้าใจกันใหม่อะไรเงี้ย แต่นุชดาวบอกเลยนะคะว่าความรู้สึกคนเราค่ะ เวลาที่มันหมดอ่ะ มันจะหมดไปเลย มันจะไม่สามารถกลับมา 100% ได้ แต่มันอยู่ที่ว่าเราจะใช้เวลาในการปรับปรุงจิตใจของเราทั้งสองคนได้น้อยมากน้อยแค่ไหน นุชดาวอ่ะเป็นคนที่ไม่มีความลับนะคะ ทุกคนจะหาว่านุชดาวเอาเรื่องส่วนตัวมานั่งคุยก็ได้นะ แต่มันเป็นเรื่องส่วนตัวที่มันกระทบกับงานกับ YouTube มากๆ ทุกคนรู้ไหมคะว่านุชดาวเครียดจนกระทั่งนุชดาวแบบไม่มีสติสตังค์ที่จะมาทำคลิปลง YouTube เลย แม้กระทั่งนุชดาวคุยกับทุกคนตอนนี้นุชดาวยังคิดว่าสตินุชดาวอาจจะไม่ได้ครบ 100% เลย เพราะรู้สึกว่ามันก็คุยได้แบบ คือทุกคนก็คิดว่าตัวเองถูกอะทุกคนเข้าใจไหมนุชดาวก็ไม่อยากไปว่าเอกไม่ดีเนาะ ทุกคนล้วนคิดว่าตัวเองดี แต่นุดาวก็เชื่อว่าแบบนั้นนะคะ ทุกคนดีในแบบของทุกคนต่างแค่ว่าความดีของเรามันแค่เข้ากันไม่ได้ แค่นั้นเอง ชีวิตคู่เป็นสิ่งที่มันพูดยากสำหรับหลายๆคู่ แต่มันก็เป็นเรื่องนึงที่นุดาวคิดว่าเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันต้องมีปัญหากันเวลาที่เราใช้ชีวิตคู่เนาะมันจะให้ทุกคนดีหมดเลยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว แต่ในเมื่อวันหนึ่งความอดทนความรู้สึกของเรามันเปลี่ยนไป มันก็คือเปลี่ยนไปอะค่ะทุกคนมันไม่สามารถที่จะมาเหมือนเดิมได้ แต่เราก็แค่จะทำยังไงให้เรากลับมาเหมือนเดิมได้นุดาวก็ยัง ปรับปรุงจิตใจตัวเองนะคะว่าวันหนึ่งเราอาจจะกลับมาเหมือนเดิมได้ไหมอะไรเงี้ยแต่ทุกวันนี้มันก็ยังแบบ ยังรู้สึกว่าคุยกับตัวเองยังไม่ได้เลยทุกคนรู้สึกว่ามันไม่เหมือนเดิมอะไรเงี้ยนุดาวไม่ได้มีคนใหม่นะทุกคนนุดาวไม่ได้มีใครเลย แต่มันก็เป็นอารมณ์ที่แบบว่าทำไมนะทำไมความรู้สึกที่เรารักกันวันนั้นกับวันนี้ทำไมมันไม่เหมือนเดิมอะไรเงี้ยมันแค่นั้นจริงๆเลยแต่ถ้าถามถึงความหวังดีความปรารถนาดีความเป็นห่วงเป็นใยนุดาวมีให้เอกเหมือนเดิม 100% เต็มร้อยอยากเห็นเอกไปได้ดีอยากเห็นเอกไปได้ไกลนี่คือสิ่งที่นุดาวพูดมาตลอดกับเอกนะคะไม่ว่าจะกับทุกคนหรือกับเอกส่วนตัวเรื่องคุยกันเมื่อคืนก็คุยแบบนี้เหมือนเดิม นุดาวเนี่ย รู้สึกว่าเอกเป็นคนดีคนนึงเลยแหละ เอาจริงนะสมมติเนาะสมมติถ้าวันหนึ่งนุดาวกับเอกเนี่ยเลิกกันแบบเด็ดขาดเลยนะ นุดาวไม่สามารถที่จะฟันธงชีวิตตัวเองได้เลยว่านุดาวอาจจะไปเจอผู้ชายที่แย่กว่าเอกร้อยเท่าพันเท่าก็เป็นได้หรือว่าอาจจะไปเจอคนดีกว่าเอกก็เป็นได้แต่ไม่มีใครการันตีได้นุดาวเลย คิดเสมอว่าไม่เป็นไร ก็อยู่ไปแบบนี้แหละถ้าวันหนึ่งเรารู้สึกว่ามันสุดๆจริงๆเราก็ค่อย เป็นแยกทางกันเป็นกิจลักษณะอะไรเงี้ยนะท่านผู้ชมเนาะก็มาแจ้งข่าว FC เอกทุกคนนะคะเนื่องจากว่ามีคนถามเข้ามาเยอะเหมือนกันค่ะว่าอยากให้นุดาวอยากให้เอกมาออกพูดในช่องของตัวเองบ้างนะคะเอกเขาไม่มีเวลาท่านผู้ชมนุดาวขอ อธิบายแค่นี้คร่าวๆแล้วทุกคนนะนุดาวก็รู้สึกหนักหน้ารู้สึกหนักหัวมากๆเลยท่านผู้ชมค่ะก็ขออนุญาตขอโทษถ้าไหนที่ผิดพลาดประการไปก็ ไม่รู้จะแก้ตัวยังไงดีท่านผู้ชมก็ขอยอมรับผิดขอยอมรับในสิ่งที่มันเป็นอยู่ค่ะก็ไม่รู้จะทำยังไงดีเนาะนุดาวก็พยายามที่จะทำให้ตัวเองมีความสุขกับทุกๆสิ่งที่ทำทุกวันนี้นุดาวแบบเครียดนะท่านผู้ชมนุดาวเครียดจนบางทีนุดาวนอนไม่หลับรู้สึกแบบส่วนหนึ่งก็อาจจะเราทำให้เอกไม่มีความสุขไหมหรือว่าเราเป็นอะไรหรือเปล่าแบบนู่นเนี่ยคือมันคิดไปหมดเลยบางทีนุดาวก็แทบอยากจะไปปรึกษาแพทย์เลยนะแบบทำไมเราแบบเป็นคนที่แบบมีอารมณ์สองขั้วเดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์เดี๋ยวก็นู่นเดี๋ยวก็นี่เดี๋ยวก็รู้สึกผิดบางทีนุดาวก็คิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราทำงานเยอะแล้วเราเครียดพอเครียดเสร็จเราก็เลยพอมันสะสมนู่นนี่นั่นมันก็เลยเก็บมารวมตรงนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะก็ขอโทษทุกคนด้วยนะคะถ้าหากว่าพูดผิดประการไหนก็ต้องขอโทษจริงๆด้วยนะคะขอบคุณทุกคนค่ะบ๊ายบายทุกคน